หลวงพ่อโสธรหรือพระพุทธโสธรเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสำคัญในจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับการลอยน้ำมาของหลวงพ่อโสธรว่าในอดีตมีพระพุทธรูป3องค์ลอยน้ำมาและหยุดอยู่ที่บริเวณแม่น้ำบางปะกงในหมู่บ้านโสธรประชาชนพยายามอัญเชิญพระพุทธรูปทั้ง3ขึ้นนอจากน้ำแต่ไม่สามารถทำได้จนกระทั่งพระพุทธรูปองค์หนึ่งได้หยุดอยู่ที่ตำบลโสธรชาวบ้านได้ทำพิธีบวงสรวงและสามารถอัญเชิญขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จต่อมาจึงได้ประดิษฐานไว้ในวัดโสธรวรารามวรวิหารและตั้งชื่อว่าหลวงพ่อโสธร ในประวัติศาสตร์พระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรมีลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิขนาดเล็กสูงประมาณ 1.48 เมตรหน้าตักกว้างประมาณ 1.65 เมตรสร้างจากสำริดหรือทองสำริดเป็นที่เคารพนับถืออย่างมากของชาวบ้านในพื้นที่และผู้มาเยือนทั่วไปปัจจุบันวัดโสธรวรารามวรวิหารเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่สักการะของประชาชนทั้งชาวไทยและต่างประเทศ โดยมีการจัดงานประเพณีแห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำอย่างยิ่งใหญ่ทุกปีในช่วงเทศกาลสงกรานต์